เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียม ไปยังสถานีวิทยุมกเชียงใหม่ เอ เอ็ม หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุมกขอนแก่น เอ เอ็ม หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์ และสถานีวิทยุมกสงขลา เอ เอ็ม หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์ รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้ง สี่ ภูมิภาค
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
การทำงานต่างๆเราต้องการใช้นะครับหนึ่งความถูกต้องและรวดเร็ว แล้วก็ที่สำคัญคือต้องตรงเป้าที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน ดังนั้นเองกรมชลประทานนะครับ ทุกโครงการทั่วประเทศทำงานนะครับ มีข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ รวดเร็วตรงเป้าครับ
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับศูนย์หนึ่งใจช่วยเหลือเกษตรกรมูลนิธิ Miracle of Life เสนอรายการ เกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชน สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลานปราจีนบุรี
บูสคอตแตกได้มาตรฐานระดับโลก
ปุ๋ยเรือใบไข่มุกและปุ๋ยรุ่งอรุณ สินค้าคุณภาพจากบริษัทเครือประวิทย์กรุ๊ปร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเฉลิมฉลองครบรอบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ปี กรมชลประทาน สู่อนาคต สู่ทศวรรษใหม่สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชนค่ะ พบกับชัดเป็นประจำนะคะ กับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความรู้เกี่ยวกับงานด้านการเกษตร งานด้านอาสาและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนไปด้วยกันค่ะคุณผู้ชมคะน้ำถือว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญต่อชีวิตมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการเกษตรค่ะ ถือว่ามีความสำคัญอย่างมากในประเทศไทย วันนี้ชัดจะพาคุณผู้ชมไปตามติดภารกิจการบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทาน ณ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเจ้าเจ็ดบางยี่หน อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยค่ะวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีฝ่ายบำรุงรักษากรมชลประทาน เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการติดตามการวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำสัญจร ณ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเจ้าเจ็ดบางยี่หน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมลงพื้นที่ติดตามการเตรียมความพร้อมรับมือฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ
ครับสำหรับที่อยู่ที่นี่นะครับเขาเรียกว่าพื้นที่ของโครงการส่งน้ำ และมุสาเจ้าเจ็ดบางยี่หนถือว่าเป็นโครงการของเจ้าพระยาตอนล่างก่อนจะนำถึงในพื้นที่โครงการนะครับผมจะนำเรียนว่าในลุ่มเจ้าพระยานะครับเราจะมีเขื่อนสี่เขื่อนหลักซึ่งประกอบด้วยเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์นะครับที่ตั้งอยู่จังหวัดอุตรดิตถ์เขื่อนแควน้อย แล้วก็เขื่อนป่าสักนะครับเป็นเขื่อนกักเก็บน้ำนะครับที่จะกักเก็บน้ำหล่อเลี้ยงลุ่มเจ้าพระยายี่สิบสองจังหวัด โดยมีเขื่อนเจ้าพระยาตั้งอยู่ที่อำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทเป็นเขื่อนทดน้ำขนาดใหญ่นะครับโดยที่เขื่อนทดน้ำนะครับก็มาทำหน้าที่คือยกระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาโดยรับน้ำจากเขื่อนกักเก็บน้ำนะครับสามเขื่อนตอนบนซึ่งประกอบด้วยเขื่อนภูมิพลนะครับเขื่อนสิริกิติ์และเขื่อนแควน้อย สิ่งสำคัญในระบบชลประทานต่างในลุ่มเจ้าพระยานะครับถ้าเราหันหน้าตามน้ำโดยยืนอยู่บนเขื่อนเจ้าพระยา ฝั่งขวามือนะครับจะเป็นฝั่งตะวันตกซึ่งประกอบด้วยแม่น้ำสายหลักนะครับคลองอีกสามสายนะครับไล่จากติดแม่น้ำเจ้าพระยาคือจะมีคลองนะครับมีแม่น้ำน้อยซึ่งจะมีโครงการชลประทานอยู่สี่โครงการด้วยกันตั้งแต่โครงการบรมธาตุโครงการชนสูตรโครงการยังมณีจนถึงโครงการสุดท้ายคือโครงการผักไห่ ส่วนอีกแม่น้ำหนึ่งครับเป็นแม่น้ำท่าจีนความยาวเขาประมาณสามร้อยกิโลเมตรโดยประมาณจะมีโครงการชลประทานอยู่สี่โครงการเช่นเดียวกันตั้งแต่โครงการพลเทพนะครับโครงการท่าโบสถ์สามชุกและโพพยาหลังจากโครงการโพพยาไปก็ออกทางอ่าวไทยทางจังหวัดสมุทรสาครส่วนอีกเส้นหนึ่งนะครับเป็นคลองที่สร้างขึ้นมาเรียกคลองมะขามเท่าอู่ทองโดยออกเหนือเขื่อนเจ้าพระยาไปสิ้นสุดที่อำเภออู่ทองของอ่าจังหวัดสุพรรณบุรีส่วนฝั่งตะวันออกนะครับจะมีคลองอยู่สองเส้นเขาเรียกคลองชัยนาทป่าสักนะครับซึ่งจะมีโครงการชลประทานอยู่สี่โครงการด้วยกันประกอบด้วยโครงการนะครับมโนลมช่องแค โคกกระเทียมเริงลางไปจดแม่น้ำป่าสักหลังจากนั้นก็มีคลองระพีพัฒน์นะครับรีพัฒน์แยกใต้คลองสิบสามไปออกคลองพระองค์ไปสิ้นสุดที่คลองชายทะเลอันนี้ก็ฝั่งตะวันออกยังมีอีกเส้นนึงครับเขาเรียกคลองชัยนาทอยุธยาซึ่งจะดูแลโดยโครงการมหาราชจะเป็นการเอาน้ำไปเลี้ยงหล่อพื้นที่ชลประทาน ในฝั่งตะวันตกเองนะครับจากทางแม่น้ำน้อยเองนะครับอาจจะมีโครงการชลประทานซึ่งดูแลโดยนะครับสำนักงานชลประทานที่สิบเอ็ดเริ่มตั้งแต่โครงการนะเจ้าเจ็ดบางยี่หนนะครับโครงการพระบรรลือโครงการพระพิมลนะครับถึงภาษีเจริญจนถึงสมุทรสาครในพื้นที่ของโครงการเจ้าเจ็ดเองนะครับถือว่าจะมีคลองนะครับแนวออกตกคือคลองเจ้าเจ็ดบางยี่หนนะครับยาวสักสี่สิบกว่ากิโลเมตรเศษๆนะครับและยังมีคลองพระยาบรรลือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตร โดยมีคลองแนวตั้งนะครับที่จะรับน้ำจากตอนเหนือลงไปจากคลองเจ้าเจ็ดเนี่ยที่ไปสู่ทางคลองพระยาบรรลือจะมีทางคลองนะครับคลองสายสี่คลองหนึ่งคลองขนมจีนประมาณ สี่ห้า คลองตรงนี้เพื่อรับน้ำตอนบน ในการหล่อเลี้ยงต่างๆนะครับจะใช้คลองชลประทานที่ผมนำเรียนนะครับไปส่งในพื้นที่ของโครงการประมาณ สี่แสนหกพัน ไร่เป็นพื้นที่ชลประทานประมาณ สามแสน แปดหมื่น ไร่โดยประมาณตรงนี้นะครับในการหล่อเลี้ยงพื้นที่ชลประทานทั้งหมดทั้งปวงที่สำคัญเองคลองหรือระบบน้ำต่างๆเนี่ยจะช่วยในการป้องกันและบรรเทาอุทกภัยของชุมชนเมืองนะครับซึ่งทางฝั่งตะวันตกเองนะครับจะมีรับน้ำต่อเนื่องลงมานะครับจะมีการผ่านน้ำออกด้านซ้ายด้านขวาของแม่น้ำนะครับโดยถ้าหันหน้าตามน้ำนะครับในพื้นที่โครงการเนี่ยฝั่งซ้ายมือคือเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาฝั่งขวามือคือแม่น้ำท่าจีนครับสำหรับในการบริหารจัดการน้ำเองนะครับจะแบ่งออกเป็นสองลักษณะงานคือเรื่องของการส่งน้ำบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตรนะครับโดยมีการรับน้ำนะครับรับน้ำจากทางแม่น้ำเจ้าพระยาจากแม่น้ำท่าจีนเข้าในคลองนะครับคลองเจ้าเจ็ดบางยี่หนซึ่งไปออกที่สุพรรณบุรีที่จะส่งน้ำมาในคลองเหนือใต้เช่นนะครับคลองสารคลองหนึ่งคลองสายสี่หรือทั้งคลองขนมจีนเพื่อจะส่งน้ำในพื้นที่เกษตรประมาณ สามแสนแปดหมื่นไร่แต่ในส่วนของเวลาช่วงของอุทกภัยเองนะครับเราจะใช้ประตูระบายน้ำต่างๆนะครับหรือกระทั่งระบบระบายน้ำเร่งการระบายน้ำโดยระบายน้ำจากพื้นที่ชลประทานเนี่ยครับหรือพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยออกไปทางแม่น้ำเจ้าพระยาโดยใช้สถานีสูบน้ำเช่นสิงหนาทสองในการสูบน้ำออกไปหรือทางสถานีสูบน้ำของพระยาบรรลือสูบไปทางแม่น้ำท่าจีนซึ่งสูบออกเนี่ยครับก็จะลดพื้นที่ที่เกิดน้ำท่วมขังตรงนี้นะครับการทำงานต่างๆหรือต้องการใช้นะครับหนึ่งความถูกต้องและรวดเร็ว แล้วก็ที่สำคัญคือต้องตรงเป้า ที่เราจะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วนดังนั้นเองกรมชลประทานนะครับทุกโครงการทั่วประเทศ ทำงานนะครับมีข้อมูลที่ถูกต้องนะครับ รวดเร็ว ตรงเป้าครับ
ช่วงหน้าไปติดตามภารกิจการบริหารจัดการน้ำและการเตรียมความพร้อมสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันค่ะ สัมผัสบรรยากาศสุดโรแมนติกและชมสถาปัตยกรรมสุดคลาสสิกสไตล์อิตาลีด้วยแรงบันดาลใจมาจากเมืองเวโรนาประเทศอิตาลีต้นกำเนิดนวนิยายโรมิโอแอนด์จูเลียตอันเลื่องชื่อของโลกต้นกำเนิดดินแดนแห่งรักในเมืองไทยเดอะเวโรนาแอททับลานอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี เที่ยวเมืองไทยก็เหมือนได้ไปอิตาลีเดอะเวโรนาแอททับลานดินแดนแห่งรักอาณาจักรแห่งการพักผ่อน
มาเถิดนาทั้งสวนไรนาปุ๋ยดีมีมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายปุ๋ยตราเรือใบไข่มุกใช้ปุ๋ยไข่มุกไข่มุกไข่มุกเรือใบ
เกษตรกรทั่วไทยเลือกใช้ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
ใช่น้อย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือ
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลาน ปราจีนบุรี
บูสคอตแได้มาตรฐานระดับโลก
ปุ๋ยเรือใบไข่มุกและปุ๋ยรุ่งอรุณ สินค้าคุณภาพจากบริษัทเครือประวิทย์กรุ๊ป การบริหารจัดการน้ำนับว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องพูดถึงในปัจจุบันค่ะ เนื่องจากปัญหาขาดแคลนน้ำกำลังเป็นปัญหาที่รุนแรงขึ้นทุกปี จึงจำเป็นต้องบริหารจัดการน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด และลดความเสียหายจากน้ำที่เกิดขึ้นให้มากที่สุดด้วยค่ะ ในการบริหารจัดการน้ำจะต้องมีการวางแผนอย่างเหมาะสม เพื่อให้การใช้น้ำเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ โดยการวางแผนนี้จะต้องคำนึงถึงปัจจัยต่างๆ เช่น ปริมาณน้ำที่มีอยู่ การใช้น้ำในแต่ละภาคของประเทศ และการใช้น้ำในภาคการเกษตร การวางแผนอย่างเหมาะสมจะช่วยลดปัญหาขาดแคลนน้ำค่ะ นอกจากการวางแผนอย่างเหมาะสมแล้ว การบริหารจัดการน้ำยังต้องคำนึงถึงการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย เพื่อให้การใช้น้ำเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเทคโนโลยีที่ใช้ในการบริหารจัดการน้ำจะต้องเป็นเทคโนโลยีที่มีประสิทธิภาพ และเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและการใช้น้ำในแต่ละภาคของประเทศ
พื้นที่ของสำนักงานชลประทานที่สิบเอ็ดครับก็ดูแลมีสิบสองโครงการโดยแบ่งเป็น แปดโครงการส่งน้ำและรักษาสี่โครงการชลประทานจังหวัดครับ โดยจะมีแม่น้ำเจ้าพระยาขั้นกลางเลยทางขวามือ ก็จะติดกับแม่น้ำนครนายกแม่น้ำปราจีนบุรีนะครับทางซ้ายมือก็จะติดกับแม่น้ำท่าจีนครับโดยที่ฝั่งขวาซึ่งเราเรียกว่าฝั่งตะวันออกนะครับมีสี่โครงการส่งน้ำและรักษาสองโครงการชลประทานจังหวัดได้แก่โครงการส่งน้ำและรักษารังสิตเหนือโครงการส่งน้ำและรักษารังสิตใต้โครงการส่งน้ำและรักษาชลประทานพิจิตรโครงการส่งน้ำและรักษาพระองค์ชัยานุชิตนะครับแล้วก็สองชลประทานจังหวัดก็ได้แก่ชลประทานจังหวัดปทุมธานีและชลประทานจังหวัดสมุทรปราการครับโดยฝั่งตะวันออกเนี่ยเราไม่มีน้ำต้นทุนนะครับต้องอาศัยน้ำจากพื้นที่ตอนบนก็คือจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับไหลลงคลองระพีพัฒน์แยกใต้แยกตก ผ่านพื้นที่ลงไปสู่ตอนล่างนะครับส่วนฝั่งตะวันตกนะครับของแม่น้ำเจ้าพระยาก็มีสี่โครงการส่งน้ำและรักษาครับ ได้แก่โครงการส่งน้ำรักษาเจ้าเจ็ดบางยี่หนโครงการส่งน้ำและรักษาพระยาบรรลือโครงการส่งน้ำและรักษาพระพิมลโครงการส่งน้ำและรักษาภาษีเจริญ แล้วก็สองชลประทานจังหวัดครับได้แก่ชลประทานจังหวัดนนทบุรีและชลประทานจังหวัดสมุทรสาครครับโดยเราก็ไม่มีน้ำต้นทุนเช่นเดียวกันครับรับน้ำจากพื้นที่ตอนบนของโครงการผักไห่ และก็แม่น้ำท่าจีนบางส่วนและแม่น้ำเจ้าพระยาบางส่วนครับในส่วนของสำนักงานชลประทานที่สิบเอ็ดก็มีการเตรียมความพร้อมนะครับเรื่องอาคารชลประทานเครื่องมือเครื่องจักร โดยเฉพาะเครื่องสูบน้ำนะครับเราก็ได้ซ่อมแซมบำรุงรักษาอยู่ในสภาพใช้งานได้ก่อนน้ำมานี้แน่นอนครับก็ฝากถึงเกษตรกรพี่น้องที่ปลูกข้าวนะครับ ปีนี้นะครับน้ำชลประทานในระบบนะครับมีน้อยครับก็ขอให้ใช้น้ำอย่างประหยัดปลูกข้าวก็ขอให้ความร่วมมือติดต่อกับเจ้าที่หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเรื่องการใช้น้ำน้ำในนาข้าวไม่จำเป็นต้องเอาให้ระดับสูงท่วมข้าวมากนะครับแค่เพียงนิดหน่อยก็สามารถปลูกข้าวได้ก็มีทฤษฎีเช่นเปียกสลับแห้งเนี่ยครับให้ศึกษาทฤษฎีเปียกสลับแห้งครับเราจะลดการใช้น้ำได้เป็นอย่างดีครับขอบคุณครับ
คือโครงการส่งน้ำสาธารณเจ็ดบางยี่หนเนี่ย เป็นโครงการลุ่มเจ้าพระยาฝั่งตะวันตกนะครับมีพื้นที่ที่รับผิดชอบเนี่ยประมาณ สี่แสนหกพัน ไร่ควบคุมพื้นที่สองจังหวัดนะครับมีจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จำนวน สองแสน กว่าไร่เศษนะครับและจังหวัดสุพรรณบุรีสองอำเภออำเภอบางปะมากับสองพี่น้องประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ไร่นะครับซึ่งโดยปกติของโครงการเจ้าเจ็ดเนี่ยเกษตรกรจะปลูกข้าว ปีละสองขอบนะครับคือนาปลังจะเริ่มตั้งแต่ธันวามกราไปจบประมาณเมษานะครับแล้วก็นาปีจะเริ่มจากพฤษภาสิ้นสุดไม่เกินวันที่ สิบห้า กันยายนเนื่องจากประมาณต้นเดือนตุลาคมของทุกปีนะครับถ้ามีฝัดมาหรือน้ำท่วมมานะครับจะลดผลกระทบไม่ให้เกษตรกรได้รับความเสียหายเกี่ยวกับการเกษตรนะครับคืออยากจะบอกเกษตรกรที่อยู่ในเขตโครงการนะครับขอให้มั่นใจนะครับว่ากรมชลประทานไม่ทิ้งพวกท่านแน่นอนนะครับ เราพยายาม ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพื่อจะ มาช่วยเหลือเกษตรกรที่อยู่ในเขตโครงการส่งน้ำสาธารณเจ้าเจ็ดบางยี่หนได้เพาะปลูกอย่างน้อย ปีละสองครั้งสำหรับผมก็ลูกชาวนาคนหนึ่งซึ่งทำนามาก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับคิดว่าถ้าเกิดยังอยู่อยู่ที่นี่ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดและทำตามวัตถุประสงค์และข้อกำหนดที่กรมให้ไว้ตลอดไปครับ
โครงการส่งน้ำสาธารณะใต้เนี่ยจะ ดูแลคลองที่รับผิดชอบหลักๆ ก็คือคลองรังสิตประยูรศักดิ์เป็นคลองที่ขุดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะครับ ประมาณสองสี่สามหนึ่งนะครับ ขุดเชื่อมต่อระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยาไปยัง แม่น้ำนครนายกนะครับ ความยาวโดยรวมประมาณ ห้าสิบสาม กิโลเมตรนะครับวัตถุประสงค์เดิมก็คือเพื่อการสัญจรนะครับ ปีนี้นะครับกรมชลประทานเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย เราก็บริหารจัดการน้ำนะครับ อย่างเต็มความสามารถนะครับ ปัจจุบันนี้เราก็มีการ ซ่อมแซมนะครับสถานีต่างๆนะครับ ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน แล้วก็คิดว่าปีนี้น่าจะไม่ประสบปัญหาแบบปีที่แล้วอีกครับ ก็ขอให้พี่น้องประชาชนมั่นใจนะครับ ว่าปีนี้จะไม่เกิดปัญหาแบบ ซ้ำเดิมปีที่แล้วครับ
ช่วงหน้าเราจะลงพื้นที่ไปติดตามการเตรียมความพร้อมรับมือฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของกรมชลประทาน ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
มาเถิดนาทำสวนไรนาปุ๋ยดีมีมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายปุ๋ยตราเรือใบไข่มุกใช้ปุ๋ยไข่มุกไข่มุกไข่มุกเรือใบ
เกษตรกรทั่วไทยเลือกใช้ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
ใช่น้อย ปุ๋ยมรกตตรารุ่ง ประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือ
ดีกับทุกนาไร่ดีกับทุกคนปุ๋ยรุ่งอรุณ
สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลาน ปราจีนบุรี
บูสคอมแซงได้มาตรฐานระดับโลก
ปุ๋ยเรือใบไข่มุกและปุ๋ยรุ่งอรุณ สินค้าคุณภาพจากบริษัทเครือประวิทย์กรุ๊ป ช่วงนี้ฉันจะพาคุณผู้ชมไปลงพื้นที่เพื่อดูการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับฤดูฝนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของกรมชลประทาน ไปติดตามรับชมบรรยากาศกันเลยค่ะ การบริหารจัดการน้ำเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาที่ยั่งยืนในประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปัจจุบันที่เราเผชิญกับปัญหาขาดแคลนน้ำ ดังนั้นการบริหารจัดการน้ำจึงเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องได้รับการพิจารณาอย่างเต็มรูปแบบค่ะ
ครับประตูระบายน้ำที่นี่ประตูสิงหนาถสองนะครับก็ เป็นต้นคลองของพระยาบรรลือคลองพระยาบรรลือซึ่งเป็นจุดเชื่อมระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยากับแม่น้ำท่าจีนนะครับความยาวมาสักสี่สิบสามกิโลเมตรนะครับถือว่าเป็นช่วงคาบเกี่ยวระหว่างสองโครงการคือโครงการส่งน้ำรักษา เจ้าเจ็ดบางยี่หนกับโครงการส่งน้ำพระยาบรรลือซึ่งอยู่ตอนล่างนะครับประโยชน์ของคลองเส้นนี้สมัยก่อนเป็นทางสัญจรนะครับระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยากับท่าจีนโดยปกติแล้วครับแม่น้ำท่าจีนเนี่ยจะสูงกว่าเจ้าพระยาสูงมาสักหกสิบเซนนะครับก็มีการรับน้ำจากท่าจีนมาส่งตามพื้นที่ให้กับทางโครงการพระยาบรรลือและบางส่วนของโครงการเจ้าเจ็ดบางยี่หนนะครับในการระบายน้ำเองนะครับในช่วงของ ฤดูทำนาหรือการเกษตรเนี่ยนะครับก็ใช้อาศัยนะครับคลองเส้นนี้เป็นเป็นคลองส่งน้ำนะครับให้กับทางพื้นที่ของโครงการพระยาบรรลือนะครับกับบางส่วนของเจ้าเจ็ด แต่ที่สำคัญคือในช่วงของฤดูน้ำหลากนะครับในช่วงของการจัดการน้ำช่วงฤดูฝนเนี่ยครับก็เป็นการรับน้ำนะครับจากตอนเหนือลงมาเพื่อจะสูบน้ำออกจากประตูระบายน้ำสิงหนาถสองตรงนี้นะครับซึ่งมีเครื่องสูบน้ำนะครับขนาดสามลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจำนวนนะครับแปดเครื่องนะครับก็ได้อัตราการสูบมันยี่สิบสี่ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีกับช่วงปลายนะครับซึ่งจะสูบน้ำออกไปทางแม่น้ำท่าจีนกรณีที่พื้นที่นะครับในสองท้องฟากฝั่งของคลองเส้นนี้มีน้ำท่วมก็จะสูบออกประมาณสี่สิบแปดลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีออกทางฝั่งแม่น้ำท่าจีนที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ สิ่งที่มาดูวันนี้นะครับช่วงเช้ามีการประชุมอนุกรรมการติดตามวิเคราะห์แนวโน้มสถานการณ์น้ำนะครับซึ่งการประชุมนอกพื้นที่แต่ช่วงบ่ายเป็นการติดตามงานในพื้นที่ของสำนักงานชลประทานที่สิบเอ็ดซึ่งครอบคลุมอยู่หลายโครงการด้วยกันอยู่สี่จังหวัดนะครับก็มีสถานีสูบน้ำต่างๆมากมายตั้งแต่ทางฝั่งตะวันออกตะวันตกเองนะครับซึ่งสามารถจะสูบน้ำได้ถึงอย่างต่ำนะครับฝั่งตะวันออกเนี่ยไม่น้อยกว่าสี่สิบเอ็ดล้านลูกบาศก์เมตรนะครับส่วนของฝั่งตะวันตกก็ประมาณสักสามสิบห้าล้านลูกบาศก์เมตรอย่างน้อยนะครับอย่างไรก็ตามนะครับทางผอ.สำนักเองยืนยันว่าในการเครื่องสูบน้ำเครื่องไม้ต่างๆเนี่ยจะสามารถดำเนินการได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมันมีบางส่วนอยู่กับระหว่างบูรษาในการซ่อมแซมเนี้ยก็จะเสร็จภายในกรกฎาคมนี้ก่อนน้ำเหนือจะหลากลงมานะครับที่สำคัญนะครับมาติดตามเรื่อง สิบสอง มาตรการต่างๆที่รัฐบาลนะครับโดยครม.มติเห็นชอบให้ทุกส่วนราชการเข้าบูรณาการด้วยกันนะครับมีทั้งหมดอยู่ สิบสอง มาตรการทางกรมชลประทานก็มีอยู่ เก้า มาตรการที่จะดำเนินการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำซึ่งถือว่าเป็น สิ่งกีดขวางที่เป็นนะครับอุปสรรคต่อการระบายน้ำไม่ว่าจะเป็นคลองแนวเหนือใต้คลองแนวออกตกของในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาตอนล่างอีกส่วนหนึ่งเรื่องคันกั้นน้ำการตรวจสอบความพร้อมคันกั้นน้ำนะครับแล้วก็มีการซักซ้อมที่เตรียมความพร้อมแล้วก็ถอดบทเรียนในประสบการณ์เรื่องของฤดูน้ำหลากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้า ว่าจุดใดควรจะเป็นจุดที่ลุ่มต่ำเราจะทำคันกั้นน้ำเป็นอย่างไรเพื่อจะลดผลกระทบต่อนะครับ น้ำไหลหลากเข้าสู่ชุมชนเมืองอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของการคาดการณ์ในพื้นที่นะครับต่างๆนะครับ
ไปติดตามกันต่อที่ประตูระบายน้ำปากคลองลากค้อนที่อยู่ในโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาพระยาบรรลือค่ะ
ครับสำหรับจุดตรงนี้นะครับเป็นจุดของ ประตูระบายน้ำ คลองตาคอนนะครับซึ่งเป็นประตูที่รับน้ำนะครับจากทางคลองพระยาบรรลือลงมา ในแนวเหนือใต้นะครับซึ่งคลองพระยาบรรลือเนี่ยจะรับน้ำจากคลองสานลงมาซึ่งมีคลองเหนือใต้ซึ่งที่ที่เมื่อกี้ที่เราไปดูคือโครงการเจ้าเจ็ดจะส่งน้ำลงมาต่อที่คลองพระยาบรรลือจากนั้นก็จะมีคลองแนวดิ่งหลายเส้นเลยนะครับสิบกว่าเส้นที่ลงมานะครับเพื่อจะส่งไปที่คลองพระพิมลซึ่งตัวนี้เองนะครับตัวของคลองลากค้อนตรงนี้นะครับเป็นยาวประมาณนะครับยี่สิบกิโลเมตรนะครับเราก็จะมีประตูสองช่องนะครับเพื่อจะระบายน้ำอัตราการไหลประมาณสักสามสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีโดยประมาณตรงนี้สิ่งสำคัญคือในพื้นที่ตรงนี้ส่วนใหญ่เป็นที่แบนนะครับในการบริหารการน้ำเองในช่วงฤดูน้ำหลากเนี่ยครับเราใช้นะครับเครื่องผลักดันน้ำช่วยในการผลักดันในกรณีที่น้ำเหนือมีปริมาณมากนะครับสิ่งสำคัญเองนะครับเราก็ได้รับความร่วมมือจากท้องถิ่นท้องที่ต่างๆในการบริหารน้ำนะครับเพราะพื้นที่ของโครงการพระยาบรรลือเองเนี่ยมีอยู่ห้าจังหวัดด้วยกันตั้งแต่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนครปฐมนนทบุรี พระนครศรีอยุธยาและจังหวัดปทุมธานีนะครับในการจัดการเองนะครับก็ต้องติดตามเฝ้าสถานการณ์น้ำนะครับช่วงน้ำหลากอย่างต่อเนื่องนะครับในปัจจุบันนี้กรมชลประทานเองนะครับก็ได้มีรถโมบายเคลื่อนที่นะครับเพราะในการประชุมต่างๆนะครับเราจะมีการสั่งการนะครับด้วยข้อมูลที่ถูกต้องรวดเร็วตรงเป้านะครับแล้วก็ทำงานอย่างต่อเนื่องที่สำคัญรถฟ้าตรงนี้จะช่วยเรื่องกรณีที่เกิดภาวะวิกฤตนะครับเราสื่อสารถูกตัดขาดเราจะใช้นะครับรถ ฟ้าตรงนี้ครับในการถ่ายทอดหรือกระทั่งการประชุมต่างๆนะครับในพื้นที่ที่เกิดสถานการณ์วิกฤตครับตรงนี้ครับ
ชื่อละออโพทองนะ บ้านอยู่สิงหนาทอำเภอลัดหลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอาชีพทำนาเกษตรกรทั้งหมดมีผมมีสักสิบไร่เนี่ยทำนามาประมาณ สี่สิบปีตอนนี้อายุหกสิบหกปีก็ก็มีนะมีช่วงหลังๆนี้ตั้งแต่ประมาณห้าหกปีนี้รู้สึกว่าดีมากเมื่อก่อนก็น้ำจะน้อยประมาณนี้ก็จะค่อยชั่วขึ้นมาปีนี้รู้สึกว่าสมบูรณ์มากตอนนี้ได้หว่านไปประมาณเดือนครึ่งน้ำฝนช่วยแล้วน้ำทางสปก โดดจากสปกขึ้นมา น้ำจากคลองของข้างหมูของเก่าผลผลิตที่ได้ก็ตกไร่ละประมาณปีนี้ได้น่าจะ เกณฑ์ฝ่าไร่ละเกณฑ์เกณฑ์ฝ่าขอบคุณทางกรมชลประทานนะที่เอื้อเฟื้ออำนวย น้ำท่าให้อุดมสมบูรณ์ครับผม
ชื่อพรทิพย์วังคีรีทำนาสิบเจ็ดไร่ก็น้ำท่าก็มีมั่งเวลาน้ำน้อยทางกรมชลก็ปล่อยน้ำให้ใช้เวลาน้ำท่วมก็กรมชลก็ระบายน้ำออกช่วยเกษตรกรได้ดีค่ะขอบคุณกรมชลประทานที่ปล่อยน้ำให้ชาวนาใช้ ให้เกษตรกรมีน้ำใช้ มีชีวิตที่ดีขึ้น น้ำท่าอุดมสมบูรณ์มีชีวิตที่ดีมีเงินใช้มีเงินไปใช้หนี้ธกส มีส่งลูกเรียนเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ค่ะ
งานของกรมชลประทานนะครับเรานะครับถ้าพูดถึงว่าปีนี้เป็นปีที่ผ่านหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปีเมื่อวันที่สิบสามมิถุนายนเข้าสู่หนึ่งร้อยยี่สิบสองปีนะครับก่อตั้งนะครับในสมัยรัชกาล ที่ห้าโดยที่นะครับกิจกรรมแรกคือนะครับที่ก่อตั้งกรมชลประทานเนี่ยสมัยก่อนชื่อกรมคลองนะครับมีการภารกิจคือขุดคลองรังสิตเชื่อมระหว่างแม่น้ำนครนายกกับแม่น้ำเจ้าพระยาความยาวห้าสิบกว่ากิโลเมตร พอในสมัยของรัชกาลที่หกก็เปลี่ยนเป็นกรมทดน้ำนะครับก็ มีการสร้างเขื่อนพระรามหกถือเป็นเขื่อนแรกของประเทศไทย ในสมัยรัชกาลที่เจ็ดนะครับก็เปลี่ยนชื่อนะครับเป็นกรมชลประทานนะครับเนื่องจากว่าภารกิจมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นทดน้ำการระบายน้ำหรือกระทั่งการชลประทานมีการสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำนะเพิ่มขึ้นตรงนี้เองนะครับงานของกรมชลประทานโดยเฉพาะโครงการพระดำรินะครับก็ถือเป็นโครงการแรกอยู่ที่เขาเต่าโดยในหลวงรัชกาลที่เก้าสำหรับในรัชสมัยรัชกาลที่สิบครับก็มีการสืบสานรักษาต่อยอดจากหลวงรัชกาลที่เก้าที่สำคัญนะครับพื้นที่ของกรมชลประทานที่จะพัฒนาต่อไปปัจจุบันเนี่ยพัฒนาได้สามสิบห้าล้านไร่ มีการถ่ายโอนภารกิจให้ท้องถิ่นประมาณเจ็ดล้านไร่คงเหลือพื้นที่ที่เหมาะสมในการชลประทานประมาณสักยี่สิบสี่ล้านไร่นะครับทุกที่นะครับมีโครงการชลประทานอยู่โดยเฉพาะชลประทานจังหวัดเนี่ยเจ็ดสิบหกจังหวัดโครงการส่งน้ำอีกหนึ่งร้อยหนึ่งโครงการเรามีหน่วยนะครับฝ่ายส่งน้ำรักษาอยู่ประมาณห้าร้อยเก้าสิบแปดหน่วยกระจายตัวเหมือนร้านสะดวกซื้อเพราะกรมชลประทานนะครับทำงานเพื่อแผ่นดินไทยครับ
การบริหารจัดการน้ำนั้นถือเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องได้รับการพิจารณาอย่างเต็มรูปแบบนะคะ ต้องมีการวางแผนอย่างเหมาะสม รวมถึงใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัย และที่สำคัญต้องมีการสร้างความตระหนักในการใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งเหล่านี้จะช่วยลดปัญหาขาดแคลนน้ำได้ค่ะสำหรับช่วงนี้หมดเวลาของรายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชนแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังกันได้นะคะ ผ่านทาง Facebook และ YouTube Channel รายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชน รวมถึงสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตามที่ขึ้นหน้าจอเลยค่ะ สามารถรับชมแบบสดๆ พร้อมสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกได้ทางเพจ Facebook รายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชน และเพจ ที วี ห้า เอช ดี ออนไลน์ กลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงสิบนาทีทางช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า วันนี้ชัดและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
ฟังวิทยุ มก. แล้วได้ความฮู้